ถ้ามันใช้สำลีแต่แบบจุบน้ำมันไงสำลีติด
อ๋อ
แต่คือแบบต้องระมัดระวังที่สุดอะถ้าหางมันแตกแม่มันออกมาปุ๊บ มาได้อะมันผูกต้องมาเอาใหม่อะ
อืม แต่ถ้าจุ่มน้ำมันเหรอ
จุบน้ำมันนี่มันสลบเลย
อ๋อโอเค
มันมาตายนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะสลบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราBANG WHANนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาในตอนกลางคืนนะครับทุกคน
ใช่
เราจะมาเอาต่อกันนะครับทุกคนมันจะน่าจะเป็นต่อหัวเสือเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นต่อหัวเสือ
พอดีตอนเย็นอ่ะผมมาดูสวนลำไยของผมเนี่ยแหละแล้วมันมันอยู่ตรงกิ่งพอดีนะครับแล้วก็รังมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับทุกคน ประมาณเนี้ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้อ่ะมันจะอันตรายก็เลยจะให้พันเบนซ์นะครับเป็นคนมาเอาแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อนะจะไปเลี้ยงต่อ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ เราจะเอาไป เลี้ยงนะครับทุกคนเราไม่ใช่จะเผามันนะครับเราจะเอาไปเลี้ยง
อืม อืม บางวิธีเขาจะใช้เผานะครับเพื่อเพื่อที่มันจะง่ายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็แต่เราจะเอาไปเลี้ยงเพราะว่ามันรังมันยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารังมันเป็นแบบไหน
อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับทุกคนในการเอาต่อของผมนะครับสำหรับผมก็จะมีกรรไกรตัดกิ่ง กับสำลีแล้วก็ น้ำมันเบนซินนะครับทุกคนแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นถุงดำ แล้วก็ไอ้เลื่อยตัดไม้นะครับทุกคน ไอ้ถุงดำนี่เราก็จะเอาไว้ใส่ รังต่อของเรากลับบ้านนะครับเพราะว่าเราไม่กล้าถือออกไป
<laughs> โอเคโอเค
แล้วอันตรายโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาเลยครับไป
อ่ะ ตรงไหนตรงไหน
เห็นไหมเห็นไหมนั่น ห้ามต่ำกิ่งเนาะ แม่มันแบบเต็มหน้ารูเลยแบบ
เต็มหน้ารู้ <laughs> นี่พี่มันบอกออกมา เราจะทำยังไงอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ จะโอ๊ยโอ้โหมันยุ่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 นยังไงไม่รู้ครับทุกคน
เฮ้ย คุณคิด
ผมก็หวาดเสียวนิดนึงครับ
ครั้งแรกวะ
คือแบบผมก็ไม่เคยลองแบบนี้เลยนะครับทุกคนคือแบบ ผมก็ ดูวิธีจากใน YouTube นะครับก็มีเยอะแยะมีหลากหลายวิธีครับ แต่เราก็เลือกวิธีที่มันปลอดภัยที่สุดเนี่ย <laughs> เขาก็จะใช้แบบน้ำเออสำลีแล้วก็
โอเค
เอาน้ำมันเบนซินครับครับทุกคน
ลาดลงไปเลยอ่ะ
ราดลงไปให้มันแบบ ให้มันชุ่มฉ่ำเลยครับทุกคน ไม่ให้มันถึงกับ
เปียกมากเหรอ
ใช่ครับแบบให้มันชุ่มฉ่ำมากที่สุดแล้วครับทุกคน
อืมอืม
แบบนี้ เราต้องทำให้มันขนาดเท่ารูมันเลยนะครับทุกคน
อ๋อเราต้องดูรูมันก่อนเนาะ
ใช่ครับเราต้องดูดูรูมัน อย่าใหญ่เกินไปแล้วก็อย่าเล็กเกินไปให้มันแบบ ฟิตฟิตอะแบบวิสครับทุกคน
อ๋อ โอเคก็คือมือต้องเบาด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
กับที่
แล้วเราก็ เติมนิดนึง
เราจะยัดสำลีลงที่รูมันรูมันจะมีกี่รู
ถ้าเป็นรังเล็กๆแบบนี้นะครับนะ ผมว่าคิดว่ามันน่าจะมีรูเดียวนะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นรังใหญ่ๆอาจจะมีหลายรูนะครับ
อ๋อแต่ขั้นตอนแรกต้องสำรวจก่อนเนาะ
ใช่ครับเราต้องดู
เราต้องไปดูว่ามีกี่รู
เราต้องดูก่อนว่าครับว่ารูมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับทุกคน อันนี้ก็รูมันแบบ มาหันมาหาเราเลยนะครับทุกคน
อ๋อโอเคก็เลยง่ายเนาะ
ง่ายเลยครับ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอานี่ไปยัดเลยนะครับทุกคน
ผมจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับทุกคน เราต้องเป็นกำลังใจให้กับพันเบนนะครับ พันเบนกำลังใช้สมาธินะครับทุกคน เออมันก็ดูเหมือนง่ายนะครับทุกคน
ใช่ครับมาเข้ามาใกล้ๆเลย
โอ้โอเค โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันแมงมุม
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เหี้ยตกใจหมด
นี่ครับทุกคนพอเรายัดเสร็จเข้าไปแล้ว เราก็เคาะเคาะเคาะเบาๆใช่ครับเคาะตรงกิ่งมัน
ข้อข้อตรงกิ่งอ่ะ
ให้แม่มันกระพือปีกครับทุกคนให้มันบิน วืดแล้วก็กลิ่นน้ำมันของเรามันก็จะแบบกระจายไปทั่วรัง เพื่อให้มัน มึนเมา มันจะไม่ตายนะครับทุกคนมันคือแบบเหมือนมันจะเมา
อ๋อคือ มันจะเมา เมากลิ่นของน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้นะครับทุกคน
เดี๋ยวพอมันเริ่มเงียบมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัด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  ไอ้พวกใบไม้ ที่มันติดกับรังมานะครับทุกคน
อ๋อ
แล้วเราก็เอาถุงดำของเรา
สุกเลยเนาะ
สุบเข้าไป <laughs> เอาถุงดำของเราสวมเข้าไปนะครับแล้วเราก็ตัดกิ่งตรงนี้เลย
อืม อ๋อ อ๋อโอเค
นี่ตอนนี้ก็
ต้องเป็น ทุกคนจะได้ยินเนี่ยทุกคน
โอ้โหแบบดังมาก
เสียงมันดังมาก
ผมก็คิดว่ามันน่าจะตายนะครับทุกคน มันไม่น่าจะไม่ตายนะ
ไม่ใช่
แต่เราก็ต้องดูว่ามัน
รู
มันมันจะแตกหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้ามันแตกถ้าแม่มันออกมานะครับ
ชิบหาย
กูกูไปเล่นเมืองเหรอ ถ้ามันแบบรังมันร้าวหรือว่ามันแตกอะไรนะครับแล้วแม่มันออกมา แล้วก็
ชิบหายเนาะ
วิ่งเลยครับปิดไฟวิ่งเลย
คือต้องปิดไฟวิ่ง
ใช่ครับเพราะว่าอันตรายมาก
เปิดไฟวิ่งไม่ได้เนาะ มันตามแสงไฟแล้วก็
ใช่ครับ
อืมประมาณนั้นเนาะ
ต่อหัวเสียเป็น
นี่ทุกคน เริ่มเงียบแล้วนะครับ
เอา ผมไป
อ๋อ ขั้นตอนต่อไป เริ่มเงียบแล้วทุกคน
นี่ เราก็จะตีมันไว้เลยนะครับผม
กลางมาครับกลางครับ
อืมโอเค
ปิ้นด้านกัน ฮะ
อืม
<laughs> สี ถุงบางเห็น
อืม เงียบละเงียบละ
อืม
อืมกรรไกร
ต้องค่อยๆตัดนะครับทุกคน
ใช่ครับ
เหตุผลที่มันค่อยๆตัดเพราะว่า ถ้าเราตัด ตัดแบบ เร็วเกินไปเนี่ยกิ่งมันจะทำให้มัน ไอ้รังมันอะเสียหายได้เนาะ
ใช่ครับ
กลัวรังมันจะแตกด้วยนะครับทุกคน ต้องเบามือที่สุดอะ อืม
คือแบบ ดูว่า ใบมันยึดกับรังเยอะมาก
ต้องคอยสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราดึงมั่วนี่ไม่ได้เนาะ
เออ กู
หัก จังหวัด สบาย มึงนี่อะไรมือมือหักก็เถอะงอก
มาได้มาได้ โอ้ไปลืมเอา แม่มันยังบดับหมดตั้งแต่เนี่ย
อืม
ต้องปล่อยมันก่อน กูถ้าจะได้ไปชอบซื้อกรรไกร ตัดกิ่งดีๆนะ
ต้นลำไยต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะครับทุกคน ผมก็ปลูกได้ไม่กี่ปีนะครับประมาณห้าปีหกปี มันต้นเล็กแล้วเราก็เอาง่ายด้วยนะครับทุกคน ส่วนมาก ไอ้ต่อเนี่ยเราจะเจอแต่แถวต้นลำไยจะเยอะนะครับ
มัน ใช่ครับ ถ้าเป็น เออ <coughs> ถ้าเป็นแถวภาคเหนือก็จะอยู่แถวต้นลำไยเยอะนะครับทุกคน แต่มันก็จะอยู่แถวในสวนลำไยของชาวบ้านนะครับ
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่ ภาคเหนือเนี่ยเขาจะปลูกลำไยกันเยอะมากนะครับ โอ้เสียวมากนะครับทุกคนเสียวมันแตก <laughs> อันนี้ส่วนมากก็จะทำมาจากดินนะครับ เป็นดินดินแบบ
ไม่ กากไม้
ดินบางๆนะครับทุกคน
แม่นอย่างกากไม้
ออกกากไม้อ่ะ อ่ะพูดมาก็ได้ปะ ส่วนมากนะครับ ไอ้รังต่อเนี่ยมันจะทำมาจากกากไม้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้มันน่าจะหยุดแล้วนะครับน่าจะเมาอ่ะเมาไอ้น้ำมันอ่ะ
อืมมันเมา ไม่
นี่ครับพาทุกคนมาดู นี่ แบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับมันเป็นลายเหมือนแบบลายไม้ด้วยนะครับทุกคน ลายของไอ้รังต่อเนี่ย นี่มันยึดติดนะ ยึดติดกับกิ่งไม้แล้วก็ใบไม้ด้วยนะครับทุกคน เผลอดึงใบพวกนี้ขึ้นมานี่คือแบบ ชิบหายเลยนะครับ
นี่ ผมก็จะเอาออกนะครับ ไอ้ที่สำลีที่มันเป็นน้ำมันนะครับทุกคน
น้ำมันอ่ะ
แล้วผมก็จะเอาสำลีที่มันไม่เป็นน้ำมัน ยัดเข้าไปแทนนะครับเพื่อไม่ให้มัน
เอาจริงดิ
เหม็นน้ำมันเกินไปอะครับทุกคน
กลัวแม่มันตาย
การเคลื่อนย้ายใช่ครับ การเคลื่อนย้ายของเรา มันจะอยู่ มันมันไกลนะครับทุกคน
อืมอืมอืม
กลัวมันจะแบบ ดู ถ้าผมมาออกนี่
มีแม่มามา
นี่มันตายหมดเลย
ตายเลยอ่ะ
มันไม่ตายนะครับทุกคนคือแบบมันสลบอะ
มันสลบเนาะ
ทุกคนดูลูกมันอะโอ้โหแบบ
อ๋อ
ดุกดิกดุกดิกเลย เข้ามาดูเลย
อ๋อ
นี่ก็ นี่
ไข่มันข้างในนะครับทุกคน
ใช่ครับ เราก็จะเป่าไล่ไอ้กลิ่นน้ำมันของเราออก
โหมาอันตรายมากนะครับทุกคน
นี่แม่มันไม่ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ยัดเข้าไปคืนแบบนี้ แล้วเราก็เอาถุงดำของเราสุบเข้าไปเลย
อืมอืม
สวมเข้าไปเลย
สวมเข้าไป
แล้วก็เราก็จะมัดไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เราก็จะตัดกิ่งตรงนี้พอแล้วครับทุกคนนี้ กิ่งเล็กตรงนี้ แล้วเราก็จะเคลื่อนย้ายมันไปนะครับทุกคน
มองกิ่งใหญ่ไปอ่ะ
เฮ้ยเอาถุงน้อยมาเลยเนาะ ได้ผลเว้ย
ได้ผลบ่เฮ้ยถือว่าวิธีนี้ในการดู
แต่
YouTube ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยนะครับทุกคน
มันผมว่ามันลุ้นเกินไปนะครับ
<laughs> โคตรลุ้น
สำหรับมือใหม่นะครับทุกคน
อืม
ถ้าคือแบบใครที่เคยทำแล้ว มันก็จะแบบชิวๆไปแบบนี้
อืม
แต่พวกเราคือแบบมือใหม่นะครับ เพราะพวกเราไม่เคยทำแบบนี้มาเลย เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะใช่ครับ
มันตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตรงที่มันยัดรูเลยนะครับครั้งแรกนะครับ
เราก็มีเชือกฟางของเรานะครับทุกคน เราก็จะมัด เพื่อกันรังมันแตกแล้วแม่มันจะออกมา แล้วมันก็
เกิดเหตุสุดวิสัยเนาะ
ใช่ครับเราจะไม่พูดอะไรที่มันร้ายแรงต่อเรา <laughs>
อืมกันไว้ โอเค มันเป็นกิ่งมันบีบลูกไป
อืม
ไปแล้วไปแล้วกิ่งไปแค่เนี้ยกอบจะได้นะกอบเนี่ย
อืม
โอ้ย
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาไปไว้ที่มันไม่มีโคนนะครับทุกคนที่แบบเราจะไว้ระยะยาวได้ของต่อของเราก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับทุกคน รังมันก็จะใหญ่ขึ้น
เนี่ย
มันเริ่มฟื้นแล้ว
มีเสียงแม่
มันเริ่มฟื้นแล้ว ไป
อ่าถือว่ามันพอสลบนะครับทุกคนสลับตัวนี้เราเอาไปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งรังนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเอาอีกนะครับทุกคน ไป เอาไว้ก่อนไว้ก่อน เพราะว่ากูจะมัดมัน พอกูมัดนี่แล้วก็
เอาเน้นๆนะ
อืม อืม
เฮ้ย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ
ไทยกัน
อืม มึงไอ้ปลายมันนั่นน่ะ มึงแปลงมันตรงๆนะ ตื่นเต้นอยู่นะครับทุกคน ก็ มันแบบ
ตอนนี้แม่มันก็ฟื้นแล้ว
มันยังหึ่งๆมันเริ่มฟื้นมาแล้วนะครับทุกคน ปลายมันจะได้นะ
นี่ดูมาสำหรับ
เออนะของปลายมาเออนะ ฟังเตียงจ้ะ อืม
ปล่อยเลยลองปล่อย
มัน ไปเนี่ย เออเออยังยังยัง เออดูอยู่
สำลียังอยู่นะครับ
เราต้องสำรวจด้วยนะครับทุกคนว่าเรามัน
อืม ทางแตก
ห้องแตกอะ
แตกข้างบน แล้วก็แกะ
ไหนไหนไหน
ทุกคนเห็นไหมรังมันแตกตรงนี้
อ๋อรังมันล้าวนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อะไรเลย เจี๊ย
ตรงนี้เนี่ย
เออเออ มันล้าวนะครับ
แต่ แต่ตอนนี้แม่มันก็ ยังไม่ออกมาเลยนะครับทุกคน คือแบบเรา
เฮ้ยความมันเป็นตัวโคนด้วยนะครับทุกคน
อย่าให้มันหักลงไปเพราะว่าอันนี้ชิบหายเลยนะครับทุกคน
โอเค
อืม
โอ้มันมัดปลายๆหน่อยอ่ะ กองให้มันรอบเลย
เอาแม่อันนี้มันอะ
เออรอบเดียวพอแล้ว <laughs> ขี้มาหลายรอบ
ไม่ออก
โอเค
เห็นแม่มันอยู่แม่มันกำลัง
แม่กำลังฟื้นนะ
แม่มันกำลังฟื้นนะครับทุกคนนะเห็นไหม
เห็นไหมครับทุกคน
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็ให้มันอยู่แบบแบบนิ่งๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปเอาอีกรังหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้ก็ใช้ได้อีก มันติดเชี่ย
ก้อย
เพราะว่า ตอนเวลาเขาจะ ถ้าหางมันดิ้นปุ๊บ แม่มันจะออกมาเลย จับแง่
อ่า
โอเค นี่ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรังนะครับ นี่มาดูนี่เลย นี่
อ๋อรังมันนึกว่าอยู่สูงนะครับทุกคน
ตรงนี้นะครับทุกคน
นี่ โอ้พอๆกับสวนผมเลยนะครับ
ใช่ครับ
พอๆกัน
แล้วก็รูมันรูมันจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เราก็เลยต้อง
ข้างบนและด้านในเนาะ
ใช่ครับ เราก็เลยต้องใช้บันไดของเรา
โอเค
จะเป็นการง่ายต่อการตัดนะครับ คือแบบมันหังไม่หังแมนนะครับทุกคน
ห่างแม่ห่างเมน
โอเค
ใช้วิธีเดิมเนาะ
ใช้วิธีเดิมเลยนะครับทุกคน
เออ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
รูมันใหญ่
น่าจะใหญ่อยู่นะ โอเค
ไป ตอนแรกผม เห็นเบนซ์เอาบันไดมานึกว่ารังรังมาอยู่สูงนะครับทุกคน
บปอเบอร์ หูใหญ่เงา
ใหญ่
ใหญ่เกิน จะบปอนะ แล้วก็ มือผมก็เหม็นน้ำมันมากเลยครับทุกคน
กินข้าวต่อนี่บ่ได้เนาะ
ก็ไม่ได้อะ แล้วก็ ให้มันแบบพอประมาณ
ผมก็จะเป็นกำลังใจให้เบนซ์นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน คอยเป็นคนตัวเกะกะให้กับเบนซ์ ตอนนี้เบนซ์ยัดเข้าไปแล้วนะครับทุกคน ตื่นแล้วนะครับเบนซ์เคาะกิ่งไม้เนี่ย โอ้ตอนนี้แม่มันตื่นแล้วนะครับ กระจายตะกี้อยู่ไหน
มันแล้วละ
เนี่ยทุกคนจะได้ยินเสียงนะครับ โอ้ โหเสียงมันดังมากนะทุกคน
ใช่ครับ มันเยอะมาก
นี่ อยู่ตรงนี้ก็เห็นนะครับ เบนก็พยายามตัดกิ่งแบบกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ นะทุกคนจะคอยสังเกตได้นะฮะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ แม่มันยังไม่สลบนะครับทุกคน ต้องค่อยๆนะ กิ่งนี้ได้วะกิ่งใหญ่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
คาดกลางเออนะคาดกลาง คาดกลางอะไร เดี๋ยว โอ้ เฮ้ย ตอนว่าข้างละตำพูดละ ตอนนั้นอย่างนี้ก็ตำพูดละ ตอนที่หันนะ โอเคนะปะ แล้วมันยึดติด ยึดติดกับกิ่ง
แต่เขาจะซุปแยกเลย
อืม
เอาละเริ่มสลบละ
อ่า ลมเงียบแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้เราก็ ตัดแต่งกิ่งของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเราก็ จะตัด แต่แม่มันยังไม่ ยังไม่แบบ
สลบ
มันยังไม่สลบหมดเลยนะครับทุกคน มันยังพือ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 อยู่
น่าจะแบบเมาค้างเมาค้าง
ใช่ครับ แต่เราก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ต้องค่อยๆค่อยๆนี่ไม่ใช่เพราะอะไรกลัวแม่มันตื่นนะทุกคน
ทุกคนดูรังมัน
กลัวรังมันแตกเนี่ย เห็นไหมรังมันจะสั่นๆนะครับทุกคน ต้องค่อยๆนะครับ ซอยไปเราจะพอรังนะครับ โอเคโอเค มันมันดีกว่ารังเมื่อกี้นะครับทุกคน รังที่สวนผมอ่ะเพราะว่ารังเนี้ยมันมันยึดทั้งสามกิ่งไว้นะครับ มันก็เลยแบบ ยึดไว้ไว้เยอะอยู่นะครับ ไปแล้วครับ ก็อย่าขาดเลยครับ โอเค ทำหน้ามา เอาพุทเลย ติดมา ระวังระวังเออ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กำเลยนะ ตอนนี้ เราก็ถือถ้วยทองของเรามาแล้วครับทุกคน
อยู่ครบเพลิงนะครับ
โอ้โหคือแบบ
มันใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ดีนะครับโอ้โหรู
มัน เนี่ย
รูมัน
คือแบบมันหลวมมากเลยเนี่ย
เออเออ
เห็นไหมทุกคน
อ๋อที่มันไม่สลบเพราะว่า
ใช่ครับ
อากาศมันถ่ายเทออกได้อยู่นะครับทุกคน มันก็เลยไม่สลบนะครับ
คือแบบ ฟังเสียงแม่ครับ นี่นะครับทุกคนเวลาเราเอาไป แขวนไว้กับที่เราจะเอาไปไว้นะครับทุกคน มันอยู่ลักษณะแบบใด เราก็เอาไปไว้แบบนั้นนะครับ อย่างอันนี้มันจะอยู่แบบแนวนี้เลยนะครับรูมันจะขึ้นแบบนี้ เราก็เอาไว้แบบนี้นะครับ
อืมอืม
เราก็ไม่ต้องเอาไปไว้แบบนี้หรือว่า ให้มันนอนลงอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
เพื่อว่า ลูกของมันข้างในครับ มันจะเอียงได้หรือว่า
มัน อ๋อองศาของมันมาแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับ โอกาสที่มันจะไม่เลี้ยงลูกของมันก็จะเป็นไปได้นะครับทุกคน
สูงเนาะ อ๋อ จะเป็นไปได้
<coughs> โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ไม่ต้องเอาออกนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องเอาใส่ถุงเราจะถือแบบนี้เอาไปไว้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับทุกคน
<laughs> ไม่ใส่ถุงไป
ไม่ต้องใส่ครับทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเราก็ลุ้นเอานะครับทุกคน
โอเคโอเคเจอกันอีกทีตอนมัดกับต้นไม้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ ไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ จัดเตรียมที่ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ที่เราจะเอามัดเออที่ที่เราจะเอาต่อของเรามาไว้ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้
เราต้องให้มันอยู่ทรงเดิมของมัน ที่เราเอามานะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อาจจะผิดเพี้ยนนิดนึง
ผมต้องช่วยเบ้นจับด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แบบนี้อ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมก็จะใช้
โอ้แต่ให้ มือกูตึกแหละ
นี่นะครับเราก็จะให้มันอยู่แบบทรงเดิมไทยอยู่มาก่อน
อืม
เพื่อว่า รางมันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนไปจาก ทรงเดิมนะครับทุกคน
ลูกด้านในมันก็จะไม่เสียหายด้วยนะ
ใช่ครับ
รังนี้มันยังดีอยู่นะครับทุกคนที่มันแบบมันยืดทั้งสามสามกิ่งไว้ด้วยกันนะครับ
ไปเลย
มันก็เลยแบบโอเคเนาะ มันก็เลยแบบเราแบบรุนแรงกว่าเมื่อกี้มันยังแบบ ยังแน่นหนาอยู่นะครับ เมื่อกี้คือ <laughs> ตอนมันนี่คือเสียงมันร่วงมากนะครับ เราไว้กันไม่ไกลด้วยนะครับเนี่ย อันนี้รูเนี้ยเออรูเนี้ยวะอันนี้รังมันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกรังอยู่ตรงนั้นเองครับทุกคนไม่ไกลกันนะครับ แต่แม่พวกเราไปดูกันเมื่อกี้แม่มันออกมาแล้วนะครับ มันตื่นแล้วเนาะ
อืม
ก็เลยไม่เข้าไปใกล้นะครับ เรามาอยู่รังตรงนี้เราต้องอ้อม อ้อมด้านหลังนะครับเพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค
โอเคนี่คืออย่างเรียบร้อยเนาะ
ก็จะประมาณนี้
ที่เราไม่ยึดกับกิ่งไม้ด้วยเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวรังข้างหน้ามัน
แม่มันออก
<laughs> มันไปถอดได้สิ
แม่มันออกมา
เดี๋ยว
มือดูมือดู
แม่มองมา แม่ <laughs> แม่มันตื่นแล้วนะครับทุกคน
ไม่ยืนเขาเข้าไป
เออ
วางลวดน้ำ
ไหนรวดอ่ะ
เนี่ย
เรากูอยู่ไกลเพี้ย
นี่ครับทุกคน
อ่า
เราก็จะเปิดรูมแล้วครับ ที่ผมเห็นแม่มันออกมาแล้วนะครับเนี่ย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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม นี่
เนี่ยเดี๋ยวครับทุกคน
มันก็ฟื้นแล้วนะครับทุกคนเนี่ย
ออกมาสำรวจนะครับทุกคน
ใช่ครับมันก็จะออกมาหายใจของมัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
นี่
จะมาอัปเดต ผลงานของเราเรื่อยๆนะครับทุกคนว่าการเจริญเติบโตของมันจะไปได้ถึงไหนนะครับทุกคน
เรียบร้อย สร้างการสร้างงานมะเสียงดังขึ้นต่อได้ยินเห็นมะ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ไปเอาต่อแล้วก็ย้ายมาทั้งสองหลังเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ก็มาเลี้ยงไว้ที่สวนของเบนซ์นะครับเบนซ์ก็จะเป็นคนดูแลต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าแบบรังมันใหญ่เราก็จะมาดูกันอีกทีเนาะก็
ตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรเลยนะครับ
โคตรดึกอะครับวันนี้
โอ้โหแบบ
เรามากันดึกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวบางหวันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันดูนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ